ในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน ผู้ชนะมักจะถูกจดจำ ผู้แพ้มักจะถูกลืม แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่ผู้แพ้กลับกลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงยิ่งกว่าผู้ชนะ มันคือเครื่องบินรบที่มีรูปร่างเหมือนยานอวกาศ บินเร็วกว่าเสียงโดยไม่ต้องเปิดสันดาปท้าย และมีค่าความล่องหนที่เรดาร์แทบจะมองไม่เห็น หลายคนบอกว่ามันคือเครื่องบินรบที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา ดีกว่า F-22 Raptor ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ซะอีก แต่ทำไมกองทัพอากาศสหรัฐถึงเลือกที่จะทิ้งมันลงถังขยะ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวของราชันไร้บัลลังก์ YF-23 Black Widow II ย้อนกลับไปยุค แปดสิบ S ปลายสงครามเย็นครับ โซเวียตเริ่มสร้างเครื่องบินโหดๆ อย่าง เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ MiG ยี่สิบเก้า ออกมา อเมริกาเริ่มกลัวว่า F-15 ที่ตัวเองมีอยู่จะสู้ไม่ได้ เลยประกาศโครงการ Advanced Tactical Fighter ATF โจทย์คือต้องการเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ที่ต้องล่องหนหรือ Stealth และบินเร็วเหนือเสียงได้ตลอดเวลา หรือ Super Cruise มี สอง บริษัทยักษ์ใหญ่เข้ารอบชิงชนะเลิศ ฝ่ายแดงคือ Lockheed Martin ผู้สร้าง เอส อาร์ สามสิบเอ็ด และ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ส่งเข้าประกวดในนาม YF-22 ฝ่ายน้ำเงินคือ Northrop ผู้สร้าง บี ทู Bomber ส่งปีศาจสีดำเข้าประกวดในนาม YF-23 นี่คือศึกซูเปอร์โบว์ของวงการวิศวกรรมครับ พอเปิดผ้าคลุมออกมา โลกตะลึงกับความแตกต่างครับ YF-22 ของ Lockheed หน้าตาดูเหมือนเครื่องบินรบที่เราคุ้นเคย ดูบึกบึน มีกล้ามเนื้อ แต่ YF-23 ของ Northrop มันดูเหมือนเอเลี่ยนครับ ปีกเป็นรูปเพชร หรือ Diamond Wing หางเป็นรูปตัว V ขนาดใหญ่ หรือ V-tail และลำตัวยาวเฟื้อย มันสวยมาก และดูล้ำยุคเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ เมื่อทั้งคู่ขึ้นบินทดสอบ ผลปรากฏว่า YF-23 เหนือกว่าแทบทุกด้านครับ เรื่องความเร็ว YF-23 ทำความเร็ว Super Cruise หรือบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้ Afterburner ได้เร็วกว่าและไปได้ไกลกว่า YF-22 เรื่องความล่องหนหรือ Stealth ก็ทำได้ดีกว่าครับ ด้วยรูปทรงที่แบนราบและการออกแบบหางรูปตัว V ทำให้เรดาร์จับสัญญาณได้ยากมาก และที่เด็ดที่สุดคือการซ่อนความร้อนครับ ถ้าคุณดูที่ตูดเครื่องบิน YF-22 จะมีท่อไอเสียกลมๆ หรือเหลี่ยมๆพ่นไฟออกมาตรงๆ ใช่ไหมครับ แต่ YF-23 ซ่อนท่อไอเสียไว้ในรางที่บุด้วยกระเบื้องทนความร้อนชนิดพิเศษ แบบเดียวกับกระสวยอวกาศทำให้ความร้อนถูกระบายออกและผสมกับอากาศเย็นทันที ผลคือจรวดนำวิถีด้วยความร้อน หรือ Heat Seeking Missile แทบจะหาเป้าไม่เจอ อ้าว เร็วกว่า เงียบกว่า เย็นกว่า แล้วทำไมถึงแพ้ล่ะครับ คำตอบมี สอง ข้อครับ คือความคล่องตัวและการเมือง ข้อแรก ความคล่องตัวหรือ maneuverability Y F ยี่สิบสอง มีทีเด็ดคือ Thrust Vertical Link หรือท่อท้ายที่ขยับขึ้นลงได้ ทำให้มันเลี้ยววงแคบได้โหดมาก บินท่าพิสดารได้ แต่ Y F ยี่สิบสาม ไม่มีระบบนี้ครับ Northrop เชื่อว่าถ้าเราล่องหนสมบูรณ์แบบ เราจะยิงศัตรูตายตั้งแต่ระยะ ร้อย กิโลเมตร เราไม่จำเป็นต้องไปบินไล่กวดกันระยะประชิด แต่นายพลในกองทัพยุคนั้นยังยึดติดกับภาพหนัง Top Gun ครับ ชอบเครื่องบินที่บินผาดโผนเก่งๆ Y F ยี่สิบสอง เลยได้คะแนนนำในจุดนี้ไป ข้อ สอง สำคัญกว่า คือการบริหารความเสี่ยง ในตอนนั้นบริษัท Northrop ผู้สร้าง Y F ยี่สิบสาม กำลังมีปัญหาหนักกับโครงการ บี ทู Spirit ที่งบบานปลายและผลิตล่าช้า กองทัพเลยไม่ไว้ใจครับ กลัวว่าถ้าเลือก Y F ยี่สิบสาม ไป เดี๋ยวงานจะงอกอีก ในขณะที่ Lockheed ผู้สร้าง Y F ยี่สิบสอง บริหารโครงการเก่งกว่า นำเสนอแผนงานที่ดูปลอดภัยกว่า และราคาที่เคลมไว้ถูกกว่า สุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กองทัพอากาศสหรัฐประกาศเลือก Y F ยี่สิบสอง ให้เป็นผู้ชนะ และกลายมาเป็น F ยี่สิบสอง Raptor ในปัจจุบัน การตัดสินใจวันนั้นค้านสายตาวิศวกรหลายคนมากครับ บางคนบอกว่ากองทัพเลือกเครื่องบินที่ขับสนุก แทนที่จะเลือกเครื่องบินที่ดีที่สุด Y F ยี่สิบสาม ทั้งสองลำที่สร้างเสร็จถูกส่งเข้าพิพิธภัณฑ์ กลายเป็นตำนานที่จับต้องไม่ได้ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มีข่าวลือหนาหูว่าเทคโนโลยีของ Y F ยี่สิบสาม ไม่ได้ตายไปไหน ญี่ปุ่นเคยแสดงความสนใจอยากได้แบบแปลนของ Y F ยี่สิบสาม ไปพัฒนาต่อ แต่สหรัฐไม่ขาย และล่าสุด เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ของ Northrop Grumman ก็มีหน้าตาคล้ายกับ Y F ยี่สิบสาม มาก ๆ เหมือน Northrop จะบอกเป็นนัยๆว่า เห็นไหม สุดท้ายแนวคิดของเราก็ถูกต้อง Y F ยี่สิบสาม Black Widow สอง คือเครื่องเตือนใจว่า ในโลกของความเป็นจริง คนที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกเลือกเสมอไป ปัจจัยเรื่องจังหวะเวลา การเมือง และความเชื่อมั่น ก็สำคัญไม่แพ้ความสามารถ แต่สำหรับแฟนเครื่องบินรบทั่วโลก Y F ยี่สิบสาม จะยังคงเป็น The King That Never Was ราชันที่ไม่ได้สวมมงกุฎตลอดไป แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณเป็นคนตัดสินใจในวันนั้น คุณจะเลือกความคล่องตัวของ F ยี่สิบสอง หรือความล่องหนและความเร็วของ Y F ยี่สิบสาม ครับ ลองคอมเมนต์บอกเหตุผลกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน รู้ไว้ไม่งงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ